คุณนัทสายสอง
คุณนัท
โหลครับรบกวนครับสวัสดีครับอาจารย์
เชิญ
อาจารย์ผมรบกวนเรียนถามหน่อยว่าในกรณีเฟสสองนี่ถ้าเกิด สมมุตินะถ้าเกิดสมมุติว่า
เอาเดี๋ยวก่อนจะสมมุติเดี๋ยวก่อนจะสมมุติคุณไปลงทะเบียนหรือยัง
ท่าน ขอลงไว้แล้วครับ
คุณมีสิทธิ์ใช่ไหม
ครับผม
โอเคคุณไปลงทะเบียนว่ารายได้ไม่ถึง 80,000 840,000มีเงินฝากไม่ถึง500,000ครบถ้วนนะ
ครับครับ
ไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ไม่ถ้าเกิดเขา
ก็ เดี๋ยวก่อนจะเรียบร้อยไหมเนี่ยต้องดูวันที่26
ครับ
เขาจะแจ้งว่าคุณมีสิทธิ์หรือเปล่าก่อน
ครับอันนี้ผมทราบครับอาจารย์แต่ว่า
โอเคคราวนี้สมมติว่าคุณมีสิทธิ์ยังไงต่อครับคำถามคือ
ถ้าเกิดท่านอุ๊งอิ๊งอย่างเงี้ยเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองและท่านต้องไปเนี่ย เขายังทำต่อนะฮะอาจารย์
ก็แล้วแต่รัฐบาลใหม่
อ๋อ
ครับ
คือ ก็ไม่แน่นอนใช่ไหมฮะอาจารย์นะฮะ
ก็รัฐบาลใหม่มาก็เนี่ยไงก็รัฐบาลเศรษฐาไปรัฐบาลอุ๊งอิ๊งมาเขาก็ทำต่อไม่เห็นเหรอ
คือตรงเนี้ยอาจารย์เข้าใจไหมว่าเขาผ่านครม.มาเรียบร้อยแล้วทั้ง
เข้าใจ ยังไม่ได้ผ่านครม.
ยังเหรอฮะ อ๋อแต่เฟสหนึ่งผ่านแล้วใช่ไหมฮะ
เฟสหนึ่งเฉพาะ14,500,000 คนเนี่ยจบแล้วก็เข้าครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจบไปแล้ว
ครับ
ของคุณยังไม่ได้เข้าครม.
อ๋อเหรอ อืม
ก็ผมพูดตั้งโห
ที่อาจารย์อย่าง
ผมพูดตั้งนานแล้วว่ายังไม่ได้เข้าครม.ผมก็บอกไปตั้งนานแล้ว
ไม่ผมนึกว่าสมมุติว่า
คิดเอาเอง
คนอื่น
คิดเอาเองคิดเอาเองคิดเอาเองอย่าคิด
ถ้าเข้ามา
อย่าจินตนาการฟุ้งไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ผมนึกว่าคนอื่นเข้ามา
อย่าไปนึกอย่าไปนึกอย่าไปนึกเสียเวลาคิด รอ เรือออ่างรอ เท่านั้น
โอเคโอเคโอเค
ครับรอเท่านั้นไม่ต้องไปคิดคิดไปทำไมล่ะคิดนั่นคิดนี่ท่านู่นท่านี่ท่าพระจันทร์ท่าช้างท่าวังหลังท่าศิริราชมันจะไปคิดทำไมให้มันปวดกระบาลล่ะครับ
อาจารย์แล้วถ้าเฟสหนึ่งถ้าเกิดมีอันต้องไปก่อน 25
ไม่มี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 เขาเรียบร้อยหมดแล้วนี่ก็คิดอีกอะไปคิดทำไมอย่างนั้นวะ
ได้ ไม่ใช่
อะไรวะไปคิดอะไรอย่างนั้นเขาจะแจกเงินกันอาทิตย์หน้านี่มานั่งคิดว่ารัฐบาลจะไม่อยู่อะไรโอ๊ย
ของพี่ผมเขาบอกว่าถ้าเกิดยิ่งลักษณ์ไปวัน
ใครบอกใครบอกใครพูด
พี่ผมเขาได้เฟสหนึ่งเขาบอกแล้วเขากลัวว่าท่านยิ่งลักษณ์
โอ้ยเวรกรรมยิ่งรักยิ่งแรงยิ่งรักอยู่ดูไบนู่น
อุ๊งอิงอุ๊ง
เว้ยบอกพี่คุณน่ะบอกไปกินบอกเอาน้ำราดหัวบ้างว่ะแต่ละคนน่ะ เอาน้ำราดหัวจะได้ใจเย็นๆกัน
ตอนนี้น้ำท่วมอยู่นะ
นั่นน่ะมุดน้ำเลยนั่นน่ะ <laughs> โอเคขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ย อะไรกันนักกันหนาวะ มันบอกว่า ยังกลัวรัฐบาลจะไม่อยู่จนถึงวันที่จะจ่ายเงินอีกกี่วันวันนั้นผมวันที่เท่าไหร่19 จะจ่ายเงินวันที่26เนี่ยนะ25เนี่ยนะอีก5วันเนี่ยนะกลัวรัฐบาลจะไปอะไรวะ
19 25
โอ้ย